ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยจะมาแชร์วิธีการหาเยลลี่ stamina หนานุ่มนะครับ ก็คือเนื้อเนื้อหนานุ่มเนี่ยแหละ เอ้ยว่าแบบก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำคลิปปั๊มแป้งบิสกิตเป็นประกายมีเนื้อเป็นแสนเลย มาแชร์กันว่าเอ้ยผมหาจากไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากอย่างแรกเลยที่ผมจะทำทุกวันก็คือการ on จัตุรัสนะครับวันละ สอง ชั่วโมง โดยที่เราเข้ามาในส่วนนี้มันจะมีการรับรางวัลเนี่ยนะครับตามเวลาที่เรา on ซึ่งก็จะมีทั้งเนื้อธรรมดา แล้วก็เนื้อหนานุ่ม ซึ่งเราจะได้รับจากตรงนี้วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ โดยที่เมื่อเราเข้าจุดจัตุรัสมาแล้วครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลย เราแค่ยืนอยู่เฉยๆก็พอ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะทำให้มันเร็วขึ้นหมายถึงว่าไม่อยาก on นานนะครับ มันก็จะมีพวก quest ต่างๆที่มันไม่ได้ยากอะไรมากนัก แต่โดยส่วนมากผมก็จะ เอ เอฟ เค ก็คือปล่อยตัวทิ้งไว้วันละ สอง ชั่วโมงเป็นขั้นต่ำอ่ะ มันเกินกว่า สอง ชั่วโมงมันก็ไม่ได้อะไร แต่บางทีเราแบบติดนั่นติดนี่เอออาจจะ late หน่อยในการเข้ามารับ แต่ตรงเนี้ยได้วันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ได้ทุกวันฟรีๆเลยแค่มา on ในเกมทิ้งไว้ คือบางคนถ้าสมมติเล่นในคอมมันก็จะง่ายหน่อยใช่ไหมครับ ถ้าเล่นในมือถืออาจจะตึงๆนิดนึง ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น quest จากตัวหมู่ดาวเกาะหมู่ดาวชวนฝันนะครับ ตรงนี้จะมี quest ที่คุณสามารถรับตัวเยลลี่เนื้อเนี่ยหนานุ่มเนี่ยได้วันละ สามสิบ เยลลี่เนื้อทุกวันนะครับ นี่ก็จะเป็นวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้ว ตรงนี้เนี่ยสมมติถ้าคุณทำทุกๆวันเนี่ยมันก็จะตกประมาณเดือนละ สี่พันห้าร้อย เนื้อนะครับ นอกนั้นเนี่ยจะเป็นช่องทางพิเศษอื่นๆที่เกมเนี่ยก็จะนำมาเป็นครั้งครั้งไป เช่นกิจกรรมต่างๆ หรือในร้านค้าพิเศษฉลองอัปเดตอะไรพวกนั้น อันนั้นเนี่ยก็จะแล้วแต่ครั้งแล้วแต่ครา แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำเป็นประจำเป็นจุดที่ปั๊มเนื้อได้มากสุดในช่วงนี้ก็คือตัวระบบเหมืองครับ ระบบเหมืองเนี่ยผมเคยลงลึกแล้ว เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดจากคลิปนั้นได้เลยนะครับ ทีนี้ครับมันจะมีตัวการ์ด การ์ดที่เราเคลียร์เนี่ยจะเป็นการ์ดชื่อเส้นทางแรกก้อนหินอัปเกรดแสนหวาน มันจะมีตัวระดับ epic ระดับ rare แล้วก็ระดับ common ระดับไหนก็ได้ครับ โดยที่การ์ดนี้ครับเวลาเราส่งตัวคุกกี้ไปขุดนะครับ เวลารางวัลพิชิตตอนเราเคลียร์จบเนี่ยมันจะได้ตัวก้อนช็อกตรงนี้ไม่สำคัญ แต่มันจะมีรางวัลที่ได้รับจากการขุดก็คือ ระหว่างทางเนี่ยเราจะได้รับเป็นเยลลี่เนื้อมาด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนี้ผมเร่งมาสมมติ สิบ นาที สิบ อันก็คือชั่วโมง สี่สิบ ผมได้เนื้อมาอยู่ที่ สอง เนื้อครับ แต่สมมติถ้าผมเร่งจนจบเลยเนี่ยก็คือ หก ชั่วโมงเนี่ยผมได้เนื้อมาทั้งหมด เก้า เนื้อครับ โดยที่การ์ดระดับ rare ระดับ epic เนี่ยมันก็จะได้เนื้อตามที่มากกว่าเพราะว่าเวลามันเยอะกว่าอยู่แล้วครับ แต่เราจะไม่ได้เร่งการนี้ไม่ได้เคลียร์การนี้ในช่วงเวลาปกติ เราจะไปเคลียร์ในช่วงที่มันมีตัว Hot Time หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันจะเพิ่มรางวัลในส่วนของรางวัลจากการขุดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรางวัลตรงนี้รางวัลตรงนี้เออและต้องมี buff ด้วยก็คือมันจะมี buff ที่เป็น เอ่อหัวใจหัวใจนิรันดร์นะครับ จะเป็นเนี่ยอันนี้เนี่ยรูปรูปอันนี้เลย ซึ่งอันเนี้ยครับเมื่อเรารับ buff แล้วเนี่ย buff มันจะอยู่ได้ สิบสอง ชั่วโมง buff เนี่ยมันจะมีการเพิ่มรางวัลจากการขุดอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าการเคลียร์การ์ดหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะได้รับเนื้อที่เยอะขึ้นกว่าเดิมมากๆครับเออฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเคลียร์การ์ดเนี่ยในช่วงตอนที่เรามี buff รวมกันถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่ว่าเราจะเคลียร์ตอนที่มี buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเคลียร์ตอนเวลาธรรมดาเนี่ยมันใช้เวลาเท่ากัน มันใช้ตัวเร่งเวลาเท่ากัน เราก็เก็บทรัพยากรที่เรามีจำกัดเนี่ยไปเร่งวันที่มันมี hot time คือไหนๆผมคิดว่าเออถ้าเราพูดถึงขนาดนี้เดี๋ยวเราโชว์ปั๊มให้ดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นวันเวลาประมาณวันเสาร์ผมก็มีการรับ buff มาแล้วนะครับ buff นี่จะเป็น buff เพิ่มรางวัลทั่วไปในการขุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เร่งพลังการฟื้นฟูนะครับ แล้วก็จะมี buff ตัวเพิ่มรางวัลทั่วไปในการขุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ก็จะมีสอง buff นี้ เดี๋ยวดูเนื้อกันนะครับ เนื้อเนี่ยผมเริ่มจาก หนึ่งห้าสองแปด นะครับ หนึ่งห้าสองแปด เดี๋ยวผมจะเคลียร์ของที่ผมดองไว้ปั๊มรอบนี้เกือบจะทั้งหมดละกัน คือผมไม่ได้แบบปั๊มสุดทุกสัปดาห์ไง สัปดาห์นี้ก็ไม่ได้ปั๊มอะไรมาก เบาๆ เบาๆ นี่ครับ ก็คือการ์ดพวกนี้เออเราก็ขุดไว้ใช่ไหมครับ แล้วเราก็มาเคลียร์ นี่ครับ ชิ้นหนึ่งได้เนื้อ อันนี้ได้ทั้งสามสิบสองครับ เออ แล้วก็แบบนี้ อันนี้ได้ทั้งสามสิบสองครับ เห็นไหม ได้เยอะนะ ได้เยอะ อันนี้คือแค่ระดับ common นะครับ ถ้าคุณจำได้เนี่ย ที่ผมก่อนหน้านี้ที่เรายกตัวอย่างขุดให้ดูเนี่ย เราได้แค่เก้าอันเองนะครับ อันนี้อันนึงเนี่ย เอ้ย สามสิบบวกทั้งนั้นเลย แต่ใช้เวลาและใช้ทรัพยากรในการเร่งเวลาเท่ากันนะครับ อันนี้เป็นระดับ Epic ดู ระดับ Epic เนี่ยใบหนึ่งก็จะใช้เวลานาน แต่ก็จะได้ของรางวัลที่มากด้วยนะครับ อันนี้ไปเลย นี่มันมี advance นะครับ แบบบางทีเราเลือกตัวที่มันได้เนื้อเยอะอะไรประมาณนั้น แต่ผมจะไม่ได้เล่นไปทางนั้น อันนี้ได้หนึ่งสามหกครับ เพราะมันยุ่งยากนะครับ อันนี้หนึ่งสามหก อันนี้ได้หนึ่งสามหกเห็นไหม ได้ขึ้นมาเยอะ อันนี้ก็หนึ่งสี่ศูนย์นะครับ อันนี้ได้มาหนึ่งสี่ศูนย์ อันนี้ได้มาหนึ่งสามหกครับ เนี่ยเราก็จะเคลียร์ การ์ดพวกนี้ครับ เออ เราก็จะได้เนื้อติดมานะ นี่ ลุย เอ้ย อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี ถ้าอย่างบางการ์ดอะครับ เราไม่มี ถ้าตัวที่มันใส่ได้แล้ว ตัวที่เราอยากจะหยิบอะมันไม่มีเลือดอะไม่แนะนำนะ เพราะเราจะได้รับรางวัลไม่เต็ม ดังนั้นการ์ดที่ผมข้ามไปก่อน นี่ อันนี้เต็มครับ ซึ่งคุณสามารถทำได้สองอย่างนะ เวลาเลือดตัวละครมันไม่พอหรือมันน้อยอะไรเงี้ย หนึ่งก็คือคุณอาจจะ ไปส่งรถแล้วก็เพิ่มเลือดของตัวมันเองอะไรประมาณนั้น หรือจะ รอเร่งให้มันเร็วๆก็ได้ แล้วแต่จะจัดการนะครับ อันนี้ อันนี้ผิดหมวดผิดหมวด อันนี้นะครับ Let's go อันนี้ได้มาหนึ่งสามหกครับ อันนี้หนึ่งสี่แปดอ่าเห็นไหมมันก็จะไม่เท่ากันแต่อันนี้หนึ่งห้าสองมันจะมีเรื่องของ buff ด้วยที่จะมีผลต่อจำนวนเนื้อที่จะได้ไม่เท่ากัน อันนี้ก็หนึ่งห้าสองนะครับ นี่ก็หนึ่งสามหก อันนี้เนี่ยหอยทากใช่ไหมที่เราไม่มีนะครับ หอยทาก หอยทาก หอยทากตัวที่หนึ่งตัวที่สอง แล้วก็ตัวที่ สามหอยทากผมหาไม่เจอแล้ว หอยทากตัวที่สาม แล้วก็ตัวที่สี่ครับเนี่ยก็จะใช้เวลา อันนี้คือ buff มันเต็มๆอ่ะมันใช้เวลาแค่ประมาณไม่ถึงสามชั่วโมงในการ heal จาก น้อยๆไปเต็มๆหลอดอะไรประมาณนั้นอ่า อันนี้ต่อไปก็จะเป็นของสายการ์ดระดับ rare ครับ ลุยต่อนี่ อันนี้ผมจะกด auto นะครับ เพื่อความรวดเร็ว เนี่ยสายนี้ไม่มี อันนี้ผมว่าผมไม่ไม่ลงดีกว่า ข้ามไปครับ ลุย นี่อันนี้ก็จะได้เนื้อมาหนึ่งร้อยสี่สิบอันนี้ระดับ rare เนี่ยก็จะได้น้อยลงมานะครับ อันนี้ได้อยู่ที่แปดสิบเออเยอะไหมถ้าเป็นการเมื่อกี้แบบเต็มๆนะคือได้ตั้งหนึ่งร้อยหกสิบเมื่อกี้ได้แปดสิบนี่คือเยอะมากครับ นี่เราก็จะทำแบบนี้ครับ อันนี้มีสายจุ๊บอ๋อตอนนี้เราขาดที่เป็นสายหอยทากนะ แต่การ์ด buff ไม่ใช่ไอการ์ดระดับ common เนี่ยมันไม่มีสายหอยทาก common เนี่ยมันจะแยกตามสายตัวละครนะเช่น สายอาวุธ สายตี สายอะไรนะ สายซุ่มโจมตี สายจู่โจม สายป้องกันอะไรประมาณนั้น เออ มันก็จะแยกไม่เหมือนกันนะครับ นี่ เราปั๊มไปครับ เนี่ยก็จะทำแบบเนี้ย เราก็จะทำแบบนี้ทุกๆ ช่วงที่มันมี buff รวมกันเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตรง เมื่อกี้ที่ขึ้นให้ดูครับ เดี๋ยวนะผมเซตใหม่เนี่ย ทำเนี้ยวนไป เนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตรงนี้ เหมือนเราจะมีหอยทากหลุดมานะ หอยทาก หอยทาก อันนี้หอยทาก เอาไม่ใช่ โอ้เซตนี้เลือดก็ไม่น่าจะพอ อันนี้ข้ามครับ เคลียร์ไป หรือผมดูผิดวะ มันไม่น่าจะมีหอยทากหลุดออกมา เออ ดูผิดเอง ดูผิดเอง เนี่ยได้เนื้อมาเยอะนะครับ นี่ยังเคลียร์ไม่หมดนะ เออ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้ดูเต็มๆเลยทั้งหมดเท่าที่ผมจะเคลียร์ได้ อันนี้ไงหอยทาก ข้ามหอยทากไปก่อน ตัวนี้ห้าหก ปุ๊บ มันก็จะใช้ตัวเลือดคุกกี้เยอะอยู่ ฉะนั้นตอนที่เราจะปั๊มเนี่ย เราก็ต้องเตรียมเลือดคุกกี้ไว้ประมาณหนึ่ง เต็มหลอดทุกตัวได้ก็ดี แต่บางทีเราอาจจะหมุนกันเร็วเกินแล้วอาจจะเต็มหลอดไม่ทันก็ไม่เป็นไร เราก็หมุนเท่าที่เลือดมันจะมีนะครับ อ่า ยาวไปครับ เราก็จะได้ อี พี ด้วย แต่ อี พี ก็ไม่ได้สาระสำคัญอะไรมากนะ นี่ ปึ๊บ อันนี้คือที่ผมดองเนี่ยประมาณสองวันนะครับ สองวันบวกลบ นี่ต่อแล้วกันที่ต่อมา อันนี้ใกล้จะหมดของระดับ rare แล้วครับ นี่ไปเลย คือเนื่องจากว่าตอนนี้ผมใกล้จะเลเวลสิบห้าทุกชิ้น ฉะนั้นพวกตัวละครที่เป็นผู้เชี่ยวชาญสำรวจอะไรเงี้ย ความสำคัญมัน drop ลงแล้วในการทำ loop ที่หนึ่งของผม ในการกดตัวการ์ดเร่ง ฉะนั้นผมก็เลยเอาตัวแบบที่มีเชี่ยวชาญสำรวจอะมาเคลียร์ตัวการ์ดขุดได้ นี่เห็นไหมได้เนื้อมา กระจายครับ ได้มาเยอะเลย เราก็ทำไปเป็นตัวระดับ common อย่างเดียวแล้วครับ common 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 ชึบ ปึ๊บ common เนี่ยก็จะใช้เลือดต่อหน่วยเนี่ยไม่เยอะมาก อย่างอันเนี้ย มันก็ลงเต็ม สองร้อยห้าสิบ ใช้ประมาณ ห้าสิบ หน่วยนิดหน่อยนะครับ นี่ ซึ่งสมมติถ้าเลือดเต็ม สองร้อยห้าสิบ เนี่ย มันก็จะถ้าเป็น หก ชั่วโมงก็จะวนได้สี่รอบ แต่ถ้าเป็นกราฟแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ เออ มันก็คือเต็มๆอ่ะ เกือบเกือบจะมิดหลอดอ่ะ อืม ไปนี่เห็นไหมปั๊มเนื้อกระจาย ก็จะแล้วแต่คนด้วยอีกส่วนหนึ่งก็คือบางคนเนี่ยเขาจะไม่ยุ่งกับการ์ด common เลยอะไรเงี้ย เท่าที่ผมถามถามแบบเหล่าตัวตึงมา บางคนเขาจะแบบเคลียร์แค่การ์ด rare กับ epic เท่านั้นเขาจะไม่ได้ยุ่งตัว common อย่างอันเนี้ยมันใช้เลือดประมาณเกือบเกือบห้าสิบ ผมพอที่จะเสี่ยงเซตนี้ไปได้ แต่ได้แค่เซตเดียวนะครับ เซตอื่นถ้าเป็นของการ์ดตัวสายโจมตีระยะไกลเนี่ย ผมเคลียร์ไม่ได้นะ เพราะเลือดเราไม่มี ปึ๊บ อันนี้เลือดนะไม่อยู่ไม่อยู่ แต่ได้มาอยู่ไม่กี่ตัวนะ น่าจะได้อีกรอบหนึ่งไหมผมว่าเต็มที่ อันนี้ครับ อย่างนี้ถ้ามันศูนย์แล้วทุกตัวเราจะเกาะออกเลยก็ได้ แต่ผมอยากจะเอาเนื้อนิดหน่อย ยิบไปโอ้โหไม่ขึ้นเลยว่ะ เท่าเดิมเป๊ะ ห้าสาวโหไม่แต่สายโจมตีระยะไกล มันจะพอไหมนี่ ไม่พอนะครับ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราเคลียร์การ์ดสายโจมตีระยะไกลไม่ได้ คือบางสายครับ ตัวละครมันน้อย แล้วเราไม่สามารถเคลียร์ได้แบบวนทุกอันเนี่ย สมมติถ้ามาเป็นสาย support หรือสายจู่โจมอะไรโอสบาย เพราะว่าตัวเรามีเยอะ แต่แบบสายโจมตีระยะไกลกับสายซุ่มโจมตีอะครับ การ์ดสองอันนั้นก็จะตึงๆในการเคลียร์หน่อย เพราะว่าสองตัวละครสายนั้นมันหายาก มันไม่ค่อยมีอะครับในเกม เกมไม่ได้ออกตัวละครมาให้แบบสมดุลมีแบบทุกสายใกล้ๆกันอะไรขนาดนั้น มีแต่สายซุ่มโจมตีว่ะตอนนี้ <laughs> โอ้ยไม่ โอ้ยจะหมดเอานะ นั่นไง อ่ะได้อยู่ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเร่งโซนนี้ก็น่าจะมีสายซุ่มโจมตีเหลืออยู่ เร่งมาครับ เร่งมา แต่สายซุ่มโจมตีเลือดผมก็จะไม่ไหวแล้วแต่ละตัว นี่ได้แค่สองตัวเนี่ย อันนี้พอดีอยู่ อีกเซตหนึ่งไม่ไหว คงต้องทิ้งอ่ะใบนี้คงต้องเก็บไว้ก่อน เคลียร์ตอนนี้ไม่ได้ครับ ตอนนี้สายโจมตีระยะไกลก็หมดแล้ว โอ้โห เหลือเพียบเลย ซุ่มโจมตีน่าจะได้อยู่นะ โอ้โห ซุ่มโจมตีเยอะอีกแล้ว นี่สายฮิว โอ้ สายซุ่มโจมตีผมไม่มีเหมือนกันนะ ตอนนี้ไม่ได้ทั้งโจมตีแล้วก็ไม่ได้ทั้ง ไม่ได้ทั้งซุ่มแล้วก็ไม่ได้ทั้งโจมตีระยะไกลเลยว่ะ อืม ขาดเยอะนะ ขาดเยอะ นี่ นี่ครับ ปั๊มไปปั๊มไป พอพอมัน buff มันอยู่สิบสองชั่วโมงอ่ะ มันมีเวลาที่จะแบบคุณสามารถเคลียร์เซตหนึ่งก่อนใช่ไหม แล้วพวกตัวที่มันขาดขาดอ่ะ คุณก็ปล่อยให้มันฮิวเลือดเร็วๆไป แล้วก็เอามาวนต่อได้ มันก็จะวนทำรอบเก็บได้เร็วขึ้น อันนี้ อันนี้มีแต่สายหมัด <laughs> ไม่พอแฮะ ได้อยู่นะ เพราะมันใช้เลือดประมาณห้าสิบหน่วย นี่สบายบือ อ่าในใบนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่ได้เนื้อสามหกครับ เนี่ยเลือดยังไม่หมดพอดีอยู่ ได้เลือดได้มายี่สิบแปดครับ อันนี้พอจะได้อยู่นิดหน่อยไม่กี่เซตนะ แล้วอันนี้เคลียร์เลย ได้มายี่สิบสี่เริ่มจะไม่ค่อยคุ้มแล้ว เริ่มได้น้อยแล้ว สายระเบิดได้อยู่สายระเบิดเรามีตัวเยอะ จริงแล้วก็มีครบทุกตัวแหละ แต่แค่แต่ละสายมันไม่เท่ากันนะครับ เมื่อกี้หมัดไม่ได้ support น่าจะได้อยู่สายเวทสายเวทได้ ระเบิดได้ support ได้ เอานี่ก็หมดพอดีแล้ว นอกนั้นเนี่ยผมต้องรอให้มันฮิวอีกเซตหนึ่งสักประมาณ สองสาม ชั่วโมงอะแล้วผมแวะกลับมาเคลียร์ได้ แต่เดี๋ยวเราเอาให้มันจบในตอนนี้เลยกว่าว่าเอ้ยเราปั๊มแบบรูดเดียวเลยนะ ได้มาเท่าไหร่ครับ อันนี้ใกล้หมดละ ปึ๊บ ทีครับ อืม ตอนนี้หมดแล้ว มาดูจำนวนเนื้อที่เพิ่มขึ้นดีกว่า ก่อนหน้านี้เรามีหนึ่งห้าสองแปดครับ อันนี้คือขนาดผมเคลียร์ได้ไม่หมดนะ เคลียร์ได้ส่วนใหญ่ หกสี่ศูนย์แปด ลบ หนึ่งห้าสองแปด เนี่ย อันนี้คือผมปั๊มให้ดูประมาณเกือบเกือบห้าพันเนื้อเลยนะ ถ้าเซ็ตเมื่อกี้หมดอะผมว่าเราน่าจะขึ้นเกือบเกือบเจ็ดพันได้อยู่ เห็นไหม ฉะนั้นระบบเหมืองก็เลยสำคัญในการปั๊มนะครับ นี่เราได้เนื้อมาตั้งเกือบห้าพันเนี่ย เยอะมากถ้าคุณดูจากต้นคลิปดูถึงตอนเนี้ยขึ้นมาเร็วจัด ก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการปั๊มเยลลี่เนื้อครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในวิดีโอถัดๆไป สวัสดีครับ